ว่า นั่งป้ายหอยแม่บานเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เอาห่อไปครับผมว่า นางป้ายของมาดินดำนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง
นี่
อ่าเช็คไว้หน่อยตอนนี้มาหรือยังถ้ามาแล้วก็เอามาถือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เลย เอามาถือป้ายถ้าอย่างนั้น
บุญบั้งไฟครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ
ถ้าต้องมาถือตอนนี้ก็ถือไว้นั่งร่ำก็ถือทาง
ชมบรรยากาศเลย
มาไปถือให้รับที่ตรงนั้น
เฮ้ยเพิ่น
ฮะ ที่ต้องเตรียมเสียง
บ่เฮ็ดเล่นเฮ็ดเล่น
ผาแดงกำลังขึ้นรถ ผาแดง
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
อีกละ ขึ้นได้ไหม โอ้ รอบันได มา นี่เห็นไหม
เดี๋ยวจะพา
มาเวลาต้องมาดูไหนครับผมยิ่งเป็นแค่ออกเพจอยู่เลยครับสังเกตผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านให้สังเกตมาเวลา
เดี๋ยวจะพาเบิ่ง
ท่านมาผู้ใดนี่กับผู้นั้นละตัวใหญ่เวลา บ้านนี้เพิ่มเพจใส่วัด ไปบ้านเพิ่มในเพจตา มาของหน้าสีดำมาตัวใหญ่กันแก่ไปเบิ่งนี่บัดผู้ใหญ่บ้านหน้าแก่มูเกียรติบ่ยอมแต่แล้วที่แรกว่าจะเอาตัวน้อยไปเศร้าไหมครับไปเศร้ามาต้องพันกว่าบาทบ่ได้ต้องใหญ่ก็น่าดินดำแต่ใหญ่ก็น่าดินดำมาแล้วบักโตบักจี้มากเห็นบ่เออเพิ่นว่าสังเกตผู้ใหญ่บ้านให้สังเกตมาแต่ของหน้าแก่มูสองบาท เศร้ามาแล้วกำลังเฟียดเนี่ย คำเรื่องเฟียดก้อนนี่ก็ย่อมคือกันปีนี้ให้ไปก่อนให้ไปก่อนปีหน้าเอาขึ้นครับปีหน้าเที่ยวขึ้นเที่ยวตัวนี้ก็นี่เออเที่ยวสั้นๆหน่อยละเออปีนี้ถือว่าก็มีส่วนร่วมท่านนะครับเดี๋ยวเราทาฟ้าแดงผมขึ้นมาครับ ซึ่งสีเราตัวนี้แล้วมันขึ้นยาก
อันนี้ครับสองนิ้วสองนิ้ว
มันสูง เออสูงใหญ่
ของแท้ครับ
นะครับ
อันนี้บ่ยันเมียนะครับบ่ยันเมียเบิ่งเลยไปเลย
สูงใหญ่พอ คือว่าพาข้างนอกเลยพอ
เบิ่ง
ภาคข้างนอกไปไต่ขึ้นแหมมันจะเที่ยวลงยังไงที่ว่าไปคิดผาแดงยังไงลุงพี่ เอาละบ่ได้ที่นั่นภาคข้างนอก แล้วออกมาผาแดงยังไงมันขึ้นไปเลยโดยนั่งใส่บานข้าบันไดอ่ะ
ยิ้ม นี่แหละขอถ่ายรูปนะยิ้มนะ
ข้าผู้น่ะเบิ่งเลย
หันหน้ามายังไงเนี่ยรูปเดียวรูปเดียว
โอ้ยก็เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเนี่ยกับการที่พอเอ้ยเนาะ นางฝ้ายมาแล้วครับนางฝ้าย ครับ
อ่าอันนี้ โอ้ อันนี้เอาครับเอา อันนี้ก็นั่งโอ้
นางฝ้ายมาแล้วประจำที่เลยครับ
อันนี้หมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ด
ประจำที่เลย
เออ
ในการส่งที่สุดเออมาจับใจไปด้วย
อันนี้ผู้ใดเนี่ย เฮ้ยผู้ใด อันนี้ย่านผัวป่ะนี่บ่ย่านเนาะบ่ย่าน ขบวนฟ้อนครับ ขบวนฟ้อนของหมู่เจ็ด ลองลองฟ้อนมึงยังไงเอ้ฟ้อนนั่น นั่น พอเอาไปลง YouTube มาได้ลง <laughs> นี่นี่ นั่งนะครับ โอ้เจ้านี่ตัวนี้เจ้านี่ กำลังเทสเครื่องเสียงครับ